ตามพูดอยู่ว่าจะมาปะละอูอยู่
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมพบปะกันเช่นเคยกับทีมงานเจาะบ่อบาดาลอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านป่าละอูอำเภอแก่งกระจานจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมวันนี้ผ่านมาแวะดูลูกค้าเก่านะครับผมซึ่งทำการขุดเจาะบ่อบาดาลกับทางเราเนี่ยนะครับผม เก็บปีแล้วนะครับผมอันนี้ก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยแบบนี้เลยนะครับผมไว้รดหญ้ารดอะไรตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือแผ่นโซลาร์เซลล์ตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะครับผมเมฆฝนจะตกแต่น้ำไหลดีนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมสเปคบ่อบาดาลหน่อยนะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับเขาเรียกว่าบ่อบาดาลหกนิ้วเราจะเจาะโทกนิ้ววางจนทนชั้นหินแข็งนะครับผมแล้วก็ จะลงกันพังเส้นไหนสีนี้ลงไปตลอดนะครับผม ข้อพิเศษบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมตอบคำถามสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยว่า บ่อบาดาลเจาะตื้นๆแล้วน้ำมันจะแห้งหรือเปล่าเปิดทุกวันแล้วมันจะหมดหรือเปล่านะครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะตอบคำถามนี้ชัดเจนเลยนะครับผม อย่างบ่อบาดาลลูกนี้ผมเจาะไม่ลึกนะครับผมเจาะอยู่แค่สิบแปดเมตร นะครับผมตอนนี้ลงปั๊มไปดูดแค่สิบสี่เมตรสิบห้าเมตรนะครับเจ้าของเนี่ยเปิดทุกวันเลยเพราะว่าเขาปลูกหญ้ารดหญ้าตรงนี้เนี่ยตอนนี้น้ำก็ไหลอยู่เนี่ยนะครับเห็นไหมน้ำไหลอยู่นะครับผม คำถามยอดฮิตเลยว่าบ่อบาดาลเจาะตื้นๆน้ำจะแห้งหรือเปล่าคำตอบจากจากช่างเลยนะผมจะบอกว่า บ่อบาดาลนะครับผม สิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรดูดก็ไม่แห้งเหมือนกันร้อยเมตรจะแห้งก็แห้งเหมือนกันนะนั่นขึ้นอยู่กับการเจาะเจอตาน้ำของช่างเจาะว่าเขาเจาะเจอตาน้ำแบบไหนนะครับผมมันไม่ระบุว่าสิบห้าเมตรหรือสองร้อยเมตรจะแห้งไม่ได้แห้งได้นะครับผมอย่างบ่อบาดาลลูกนี้นะครับผมทำไมถึงเจาะตื้นหนึ่งนะครับผมหน้าดินแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างบ่อเนี้ยครับเจาะลึกทำไม่ได้นะครับทำยังไงก็ทำไม่ได้นะครับผมมันเป็นตาน้ำชั้นดีแต่มันอยู่ไม่ลึกนะครับผมอันนี้ก็คือบทพิสูจน์แล้วเจ้าของไม่เคยปิดเลยนะใช้แผงโซล่าร์เซลล์เนี่ยไหลทุกวันนะครับผมเนี่ยอันนี้ขนาดรอยรั่วนะครับเนี่ย นี่ขนาดรอยรั่วนะครับผมอันนู้นเจ้าของก็ยืนสวยๆอยู่ตรงนู้นนะเจ๊อุ้มป่าละอูนะชื่อเสียงโด่งดังทางนี้นะครับผมนี้รถหญ้าปิดสักทีไหมเนี่ย
ฮะ
ปิดสักรอบไหม
ปิดอะไร
ปิดปั๊มได้ปิดสักรอบไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยปิด แห้งไหมบอกเขาหน่อย ไม่แห้งจริงๆใช้เจ็ดบ้าน
ใช้เจ็ดบ้าน หัวยันท้าย
หัวยันท้าย
ใช้ประมาณร้อยยี่สิบเมตรความความที่ว่าต่อน้ำไป
นี่ ต่อน้ำส่งไปใช้บ้านด้วย ไม่แห้ง ทีแรกกลัวแห้งเนาะ
ก็กลัวไหมก็ต้องกลัวเนาะแสนเจ็ดแสนแปด
กว่า ใช่ตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่แห้ง
ไม่
ไม่แห้งนะครับผมอขอบคุณครับ อันนี้ก็คือคำยืนยันจากปากเจ้าของนะไม่ใช่แค่รถหญ้าบริเวณตรงนี้นะครับผมส่งผลไปถึงนู่นเดินไปนู่นหลังคาบ้านเขาเขียวนู่นนะเดินไปใช้ร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรใช้ในบ้านด้วยนะครับผมรถข้าวรถของหน่อยไม่มีแห้งนะถ้าจ้างผมผมบอกเลยว่าไม่แห้งแน่นอนแหละครับน้ำเพราะถ้ามันแห้งผมจะเจาะให้ใหม่นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี คนไหนอยากจ้างผมช่วงนี้นะครับผมศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งสี่แปดไม่ได้นะผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม